ค่ะ
ค่ะ กลับมาติดตามกันต่อค่ะ
เรื่องเหตุการณ์ของเราที่ชายแดนเนี่ยดูเหมือนมันไม่ใช่เป็นการหยุดยิงกันธรรมดาแล้ว เพราะว่าในที่สุดทหารของเราก็ไปโดน ทุ่นระเบิดฝังใต้ที่ดินเนี่ยนะคะ เป็นเป็นครั้งที่เจ็ดแล้วก็ต้องเสียขาไปนะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเราก็นำทีมไปไปดูเป็นเป็นทีมทหารต่างประเทศที่ที่อยู่ในประเทศไทยเขามีทูตทหารเนี่ยก็ไปดูก็บอกว่าเนี่ยดูสิมันเป็นแลนด์ไมน์ใหม่เห็นไหมเพิ่งฝังอ่ะทำไมเขาตัดไอ้หีบเพลงอ่ะเข้ามาแล้วมาฝังตรงนี้เราก็ออกข่าวไปโดยกองทัพ
อืม
เอ่อแล้วปรากฏว่าทางสำนักข่าวเบอร์นามาของมาเลเซียเนี่ยเขาก็ไปสัมภาษณ์รัฐมนตรีต่างประเทศมาเลเซียรัฐมนตรีต่างประเทศมาเลเซียก็บอกว่าเป็นแลนด์ไมน์เอ่อ
ค่ะ
เป็นแลนด์ไมน์เก่านะฮะเพราะว่าฝังตั้งแต่สมัยไอ้สงครามเวียดนามอะไรนั่นเลยเอาละค่ะท่านทูตอยู่ในสายแล้วใช่ไหมคะสวัสดีค่ะท่านทูตค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ เสียงขอขอ
ขอดังหน่อยนะ
ขอขึ้นเสียง
ค่ะ
เสียง
ฮะฮะ
ค่ะ
ไม่ค่อยชัดเลยครับ
ค่ะค่ะโอเคท่านทูตนะคะเรื่องที่ รัฐมนตรีต่างประเทศมาเลเซียเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ได้ยินไหมคะท่านทูตได้ยินนะ ได้ยินนะคะ
ครับ ครับตอนนี้ดีแล้วครับดีขึ้นแล้วครับ
โอเค
ค่ะ
รัฐมนตรีต่างประเทศมาเลเซียให้สัมภาษณ์ในสำนักข่าวเบอร์นามาหลังจาก
ครับ
ทหารไทยเขาบอกเป็นขาที่เจ็ดเพราะเราเสียมาหกคนแล้วคนนี้เป็นคนที่เจ็ดนะฮะเสียขาเพราะไปเหยียบกับระเบิดซึ่งทางการไทยโดยทหารไทยก็ได้แถลงแล้วเราก็เชิญ
ครับ
ทูตทหารต่างประเทศไปดูด้วยทันทีหนนี้ก็จะทำรวดเร็วหน่อยไม่เหมือนรัฐบาลที่แล้วแล้วก็ปรากฏว่าไอ้อันเนี้ยเราก็บอกว่าเป็น landmine ใหม่ใหม่ใหม่เพราะมันมี serial number มีอะไรต่างๆนะฮะทำไมสำนักข่าวเบอร์นามาไปลงว่ารัฐมนตรีต่างประเทศมาเลเซียเขาพูดบอกเป็น landmine เก่าซึ่งหมายความว่าค้างตั้งแต่สมัยนู่นเนี่ยสงครามเวียดนามกัมพูชาอะไรนู่นเลยนะฮะ
ครับ ครับ
อันนี้มันก็เลยทำให้เรามองอย่างระแวง มาเลเซียพอสมควรและต่อมาสำนักข่าวทางทางกองทัพไทยก็ก็ หมายความว่าแถลงบอกว่าข่าวนั้นผิดนะฮะแล้วเขาก็ลงแก้ข่าวให้แต่ว่าคนมันไม่ฟังแล้วอ่ะตอนแก้ข่าวอ่ะท่านทูตมันฟังตอนต้นน่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็เสียหายมากแต่เราก็ไม่ได้เดินดำเนินอะไรต่อนะฮะเพียงแต่ว่าก็ก็ให้เขาแก้ข่าวก็แค่นั้นเองเขาก็ลงเล็กๆๆๆรัฐมนตรีต่างประเทศพูดว่าอะไรแล้วก็ไม่รู้แต่ว่าสำนักข่าวเบอร์นามาก็บอกว่าอาจจะถอด
ครับ ครับ
แปลผิดอะไรอย่างเงี้ย
ถอดถอด
ต่างๆเนี่ย ท่านทูตมองไงเพราะหลายคนเราระแวงมาเลเซียมากตั้งแต่เขาจัด
ถอดอะไร ครับ
ไอ้หนแรกเลยอ่ะที่มีคุณภูมิธรรมไปอ่ะตอนนั้นน่ะเรากำลังรุกทางด้านทหารอยู่พอดีนะฮะท่านทูตมองเหตุการณ์นี้ยังไงฮะรัฐมนตรีต่างประเทศมาเลเซีย
ครับ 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 ผมเอง ไม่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 อยากจะเจาะจงเฉพาะรัฐมนตรีต่างประเทศมาเลเซียนะครับ
อ๋อค่ะ
เพราะว่า ถ้าเขาให้สัมภาษณ์จริงก็แสดงมามันก็ต้องมาจากไอ้เจ้าเจ้าเจ้าอันวานะครับนะครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อาจารย์รัฐมนตรีต่างประเทศจะพูดในนามของตัวเองได้ยังไงเหรออาจารย์
อ๋อ เออเออเออใช่
ถ้าถ้าผมเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศผมพูดผมเป็นนายกอันวานะและไอ้ไอ้นายไอ้รัฐมนตรีต่างประเทศพูดนี้ผมผม
อืม
โดนไล่ออก
ปลดมันทันทีครับ
<laughs> จริงจริง คิดไม่ถึงแบบนั้นเลยใช่ใช่
นะครับ
อ่า
อย่างนั้นเลยถ้าถ้าอย่างนี้รัฐมนตรีพาณิชย์รัฐมนตรี
อืม
มหาดไทยรัฐมนตรีอุตสาหกรรมใครใครก็พูดตามอำเภอใจกันได้ก็เจ๊งแน่ครับรัฐบาล
อื มใช่ใช่ใช่ต้องเอาอืม
เพราะงั้นเพราะงั้นผม ผมยังเชื่อผมเอ่อเอ่อเท่าที่เท่าที่เราคุยกับอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็เห็นดีเทคได้ว่า
ฮะ
ผมไม่ไม่เคยไว้วางใจ อันวาเลยนะครับนะครับตั้งแต่ต้น
อันวาอืม อืมอืม อืม
ไม่ใช่เพราะว่าเพิ่งจะมาตอนนี้
ค่ะ
อันวาดูประวัติอันวามาสามสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
อันวาไม่เคยมีทัศนะที่ที่ไม่ต้องไม่ต้องชมเชยไทยนะฮะแต่ไม่เคยมีทัศนะที่เป็นเป็นกลางเฉยๆมีทัศนะในทางลบมากนะฮะต่อประเทศไทยอ่ะ
อืมฮึ อ๋ออย่างนั้นใช่เหรอฮะขนาดก็เป็นผู้นำนักศึกษาอะไรต่างๆในอดีตนะ
ใช่ ขนาด ผู้นำนักศึกษา
อืม
นักศึกษาอะไรอาจารย์นักศึกษา มุสลิมมาเลเซีย
อืมอืมอืม
นะครับ และทางอันวามีทัศนะต่อปัญหาภาคใต้ของเราที่เป็นลบต่อรัฐบาลไทยมาตลอดนะครับนะ
เออเอออันนี้ทางใต้โดยเฉพาะตั้งคุณทักษิณเป็นที่ปรึกษาอืม
อันอันนี้อันนี้ที่หลังเนี่ยนะครับนะครับ
อืมฮ่าฮ่า
แต่ตอนตอน ทักษิณเป็นเป็นนายกรัฐมนตรีทักษิณก็ให้เคยพูดและให้สัมภาษณ์หรือไม่เคยไว้วางใจตอนเกิด ครูแซ่ตักใบใช่ไหมครับ
อ๋อฮะ
อันนั้นก็ อันนั้นก็สมัยทักษิณใช่ไหมครับเป็นนายกนะ
ใช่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 
นะครับ ทักษิณก็ไม่ได้ พูดในเชิงคนถามนักข่าวถามแล้วก็บอกว่าไม่หน่วยราชการไม่มีความผิดอะไร คนพวกนี้เป็นพวกที่แบ่งแยกดินแดนใช่ไหมครับ
อืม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 
ก็จะต้องกำจัดไปนะครับนะ
อืมอืม
แล้วก็ ที่น่าสนใจที่น่าที่คนไทยอาจจะลืมไปแล้วไม่ไม่คิดอะไรมากแล้วเนี่ยครับแต่น่าสนใจเนี่ยอันวาเพิ่งมา
ค่ะ
มาแต่งตั้งให้ทักษิณเป็น
เออ
ที่ปรึกษา
ใช่
ด้านเศรษฐกิจเนี่ยหลังจากที่ที่ทักษิณ
อ่าฮะ
กลับมาเมืองไทยแล้วนะครับ
แล้วยังมีคดีเยอะแยะเลยนะคะคดีใหญ่ๆด้วยอืม
ครับ ครับ ครับและและ
ตั้งให้เป็นที่ปรึกษา
และอันวาทำอย่างนี้เนี่ยคนไทยก็ต้องใช้สามัญสำนึกสินะครับในเมื่อหนึ่ง
อืมอืม
อาเซียนเองก็ไม่ต้องไอ้ข้อไอ้ ไอ้ไอ้ข้อของอาเซียนที่ว่า ห้าข้อที่มาจะไม่แทรกแซงกิจการภายในของกันและกันนะครับจะไม่ใช้กำลังความรุนแรงแก้ปัญหาขัดแย้งระหว่างกันนะครับ
ค่ะ
จะ เคารพ กฎกติกานะครับ
อืม อืมอืม
ของอาเซียนนะครับ
อืม
นะครับแล้วก็จะแก้ปัญหาโดยสันติวิธีอันนี้ทั้งหมดเนี่ย ที่อันวาทำนะฮะถึงไม่มีไม่มีข้อเอ่อไม่มีเอ่อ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 กฎ ในกฎบัตรอาเซียนกฎบัตรอาเซียนมีมีมา ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับนะครับ
อือฮึอืม
นะครับในนั้นมันก็พูด ในเรื่องไม่แทรกแซง
อือฮึ
ในเรื่องเคารพในเอกราชธิปไตยบนภาคดินแดนของการ
อืม
จะไม่ใช้ความรุนแรงแก้ปัญหาขัดแย้งก็
อืม
ถึงไม่มีอันนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่อันวาทำกับประเทศไทยเนี่ยแต่งตั้งทักษิณเป็นที่ปรึกษาด้านด้านเศรษฐกิจอันนี้ก็อันนี้มันก็ฟ้องชัดเลยว่าอันวาไม่แคร์เลย
อือฮึ อืม อือฮึ
อันวาไม่ถือว่าเขาแทรกแซงกิจการภายในของไทย
อื
นะครับนะซึ่งอันนี้มันแทรกแซงแค่คุณอาจารย์เองก็พูดเนี่ยทักษิณยังมีอีกไม่รู้อีกคดีอะใช่ไหม
ม อือ ๆ ๆ ใช่ ๆ ๆ เพราะศาลไทยกำลังรอจะพิพากษา
ใช่ไหมอ่า
คือเขาทำตัวเหมือนฮุนเซนเลยนะ อันวานาทีนี้อะที่ตั้งที่ปรึกษาเนี่ย
อ่า อ่า เออฮะฮะ
เหมือนกับที่ฮุนเซนตั้งทักษิณเป็นที่ปรึกษาทั้งทางนายกและต่อครม.ทั้งชุดเลย
อ่า ใช่ครับและและอีกอย่างหนึ่งถ้าคนไทยเราติดตามนะครับคนไทยเพิ่งจะมาเบื่อเบื่ออันวาเบื่อฮุนเซนเบื่อนะแต่ความจริงเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นมาตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วอาจารย์นะครับนะ
อืมค่ะๆ ๆ
นะและแต่นี่คือจุดอ่อนของคนไทยนะครับนะใช้ว่าถ้าใครไม่มาไม่มาไม่มาประชิดตัวแล้วเนี่ยไม่สนใจหรอกนะครับนะ
อืม อือฮึ ๆ
และอันเนี้ย
แล้วเขาก็บินคู่ใช่ไหมคะ
อันวา
ไปขอโทษหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะโอ้โฮ
ใช่ใช่ไปลงไปภาคใต้
เออ ลงไปภาคใต
อันวาอันอัน้วาอันวาขนาดมีทัศนะ ลบต่อต่อต่อไทยมาตลอดเลยนะครับเรื่องปัญหาภาคใต้เนี่ยนะครับแล้วก็แน่นอนเอ่อเอ่อเขาไม่ได้ประกาศสนับสนุนกับกลุ่มแบ่งแยกดินแดนอะไรนะครับโดยทางการแต่เราก็รู้ว่าทุกวันนี้ทางฝ่ายมาเลเซียก็ไม่เคยปฏิเสธตั้งแต่สมัยมหาเถแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
มหาเทเนี่ยแหละและอันวาเนี่ยเป็นคนจัดให้ฝ่ายไทย หาทางพูดคุยเจรจากับกลุ่มแบ่งแยกดินแดนซึ่งไม่ใช่มีแค่ บี ไอ เอ็น เหรอหรือปูโรแค่นั้นนะตอนนี้มันมีไม่รู้กี่กี่กี่กลุ่มแล้ว
อืม ใช่ไม่รู้กี่กลุ่ม อืม
และไอ้กลุ่มต่างๆเหล่านี้มันอยู่ไหนมันอยู่ในมาเลเซียทั้งนั้นนะครับนะแล้วก็เวลาแล้วทางมาเลเซียก็เอาเอาบุญคุณกับ
เออใช่
รัฐบาลยิ่งลักษณ์
อ๋อ
จัดให้การเจรจานะครับแล้วจะบอกได้บอกอ้าว
อืม
บี อาร์ เอ็น บอกว่าเจรจาไม่ได้ผลฝ่ายไทยถือว่าพูดกันไม่รู้เรื่องอ้าวก็ส่งภูโรมาอ้าวพูดกันไม่รู้เรื่องส่งอีกตั้งสามสี่กรุ๊ปอะฮะ
ยังพูด ใช่ ไม่รู้กี่กลุ่ม <chuckles>
นะนะครับและอันนี้มันแปลว่าอะไรคนไทยก็น่าจะมีสามัญสำนึกได้นะครับก็แปลว่าเรายินยอมและเรารู้แล้วว่าเอ่อเอ่อเอ่อมาเลเซียแทรกแซงอย่างชัดเจนนะครับและ
อือฮึ เออ ไม่จริงใจ อืมไม่จริงใจนะ อืม
และเรารู้แล้วชัดเจนแล้วว่าเขาบอกนะกลุ่มนี้ไม่พอใจเหรอพูดกันไม่รู้เรื่องส่งกลุ่มที่สองที่สามที่สี่ที่ห้ามาพูดจาไม่รู้เรื่องสักอันแต่มันแสดงให้มาเลเซียต้องการให้เห็นว่า
อืม เรียกกลุ่มใหม่มา อืม
ถ้า
อืม
ไทยอยากจะเห็นปัญหานี้
อือฮึ
ปัญหานี้สงบด้วยด้วยความเรียบร้อยต่างๆฉันเนี่ยแหละ เธอต้องเธอต้องเคารพฉันและต้อง ให้ความสำคัญว่าปัญหาภาคใต้ของไทยจะยุติลงได้หรือไม่ได้เนี่ยต้องมีมาเลเซียได้รับความเห็นชอบได้รับการสนับสนุนจากมาเลเซีย
อืมอือฮึ อือฮึอือ
นะครับ และอันนี้ก็เป็นจุดอ่อนของไทยนะครับนะ
อื
นะ
ม
และจุดอ่อนของไทยอันนี้ก็เกิดขึ้น เพราะอะไรล่ะครับก็เพราะ เราเราโอ้โหนี่นี่ผมว่าปัญหาภาคใต้ของเรานี่ก็คงคงสามสิบกว่าปีแล้วสี่สิบปีแล้วนะครับนะฮะนะ
อือฮึอืม
และและที่มันผ่านมาเนี่ยก็เพราะอะไร ก็อันนี้ผมก็ไม่อยากจะพูดตรงๆนะแต่คนไทยก็รู้หลายคนก็พูดสันนิษฐานกันเชื่อกันว่านะครับ ว่า
ค่ะ
ความจริงปัญหาภาคใต้เนี่ยมันสามารถที่จะ ยุติลงได้ถ้าจะดำเนินการให้ถูกต้องเนี่ยนะครับนะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ ๆ ๆ
โดยไม่ต้องใช้กำลัง วางระเบิดวางอะไรกัน
อือฮึ
ใช้ ใช้ ทหารใช้อะไรกันนะความจริงแล้วเนี่ย มีคนพูดเยอะแยะอาจารย์ก็คงได้ยินว่าพอใกล้ๆเดือนใกล้ใกล้ๆเดือนกันยาจะหมดสิ้นปีงบประมาณ
ค่ะ
ไอ้กลุ่มกลุ่มแบ่งแยกแดนไม่วางระเบิดก็ทางฝ่ายไทยจะวางเองนะครับ
ใช่ <chuckles> ใช่
นะครับ อันนี้พวกเราก็ได้ยินกันทุกคนนะใช่ไหมครับนะว่าว่าอันนี้ก็เป็นการต่ออายุไปได้มีงบประมาณให้เข้ากับ
อะฮะอืม อืม อือ ๆ ๆ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องปัญหาภาคใต้นะครับเพราะงั้นแต่แต่ที่ชัดเจนเนี่ยคืออันวาไม่เคยมีนโยบาย
อะฮะ อือ ๆ ๆ
ที่เห็นใจนะครับไทยในเรื่องนี้มาเห็นใจ
อืม ๆ อือ ๆ
มันก็ต้องมีอะไรกับคุณทักษิณใช่ไหมครับนะครับ
อือ ๆ อืม
ที่เขา แต่งตั้งให้เป็น ที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจและก็ทั้งทั้งที่รู้ว่าบุคคลคนนี้มียังมีคดีอยู่
อืม ๆ
นะครับ
อืม
ที่ยังที่ยังยังยังศาลยังไม่ได้พิพากษาตัดสินแน่ชัดอะไรเนี่ยนะครับนะและอันนี้ล่ะเขาไปแต่งตั้งคนทักษิณให้เป็นที่ปรึกษาที่
อืม ๆ ใช่ อืม
ด้านเศรษฐกิจพิเศษก็แสดงว่า
มีคนตั้งหลายคนไม่ตั้ง มาตั้งคนนี้อืม
อ่าก็แสดงอะไรก็แสดงว่ามันมีเขาเขาไม่แคร์เลยว่าคนไทยจะคิดยังไงนะครับแล้วเขาก็ถือว่าอันนี้เอ่อเอ่อเอ่อเขาคงมีอะไรกับทักษิณที่จะเข้าใจกันไว้แต่เราไม่รู้นะครับนะครับ
อืม อืม ๆ ๆ อือ ๆๆอะฮะ อะฮะ อืม
เพราะงั้นเพราะงั้นแล้วก็เอ่อเอ่อเขา เอาแต่งตั้งทักษิณเนี่ยซึ่งเขาสามารถแต่งตั้งคนอื่นได้อย่างที่อาจารย์พูดนะครับ
ใช่ ๆ ๆ ค่ะอืม
นะที่มีความรู้ดีด้านเศรษฐกิจที่ถูกต้องตามวิชาการทุกอย่างดีกว่าทักษิณหลายร้อยเท่าอ่ะนะครับ
อืม อา ค่ะ
แต่เขาก็ไม่แต่งตั้งนะครับ
อือฮึ
นะ
ๆ
เพราะว่าคนคนไอ้คนพวกนี้คงไม่มีความสำคัญอะไรในทางการเมืองสำหรับอันวา
อืม อือฮึ
ในทางผลประโยชน์ที่จะจะมีด้วยกันนะครับนะเพราะงั้นเพราะงั้นผมก็คิดว่า
ค่ะค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ในทัศนะของผมนะ
ค่ะ
ผมก็แน่นอนผมตำหนิยันอันวาแต่ผมตำหนิรัฐบาลไทยทั้งสองรัฐบาลที่ผ่านมานะครับหรือสามรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ย
อื ม อืม
ไทยเรามาบังคับให้คุณต้องต้องต้องฟังเอ่อเอ่ออันวาต้องให้อันวาเข้ามาช่วยในเรื่องเขมรเนี่ย
อื มๆ ๆวันนั้นเชิญไปเลยคือขณะที่เรากำลังรบกันพันตูนะคะ
นะ นะ
หรือภาษาตาควายเลย
ใช่
อ๋อ หยุดทันทีเลย ไปที่นู่นนะ
ใช่
แล้วก็ไปเชิญทรัมป์มาด้วย
ใช่
เอ่อ ท่านทูตคะนี้การที่ไอ้สำนักข่าวเบอร์นามาเนี่ยเป็นของรัฐบาลมาเลเซียแล้วออกข่าว
ใช่
รัฐมนตรีต่างประเทศพูดคนนี้ แล้วมากลับคำเนี่ย เราควรจะดำเนินการอะไรไหมฮะ มันรุนแรงมากนะ ที่บอกว่าไอ้แลนด์ไมน์อันเนี้ยมันเป็นของของเก่า
อันนี้ไม่ ไม่ต้องไม่ไม่ต้องแลนไม้ไม่ต้องดำเนินการเราควรจะดำเนินการตั้งแต่ต้นแล้วไม่ควรจะเอาอันวาเข้ามาเกี่ยวข้อง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
นะครับนะ
ฮะฮะ ฮะ
นะอ่าแล้วคำถามก็คือทำไมนะครับแต่ตอนนี้เราพอเห็นแล้วว่าทำไมอันวาเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมครับ
อืม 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 อือฮึ
นะ
อือฮึ
อันนี้ตั้งแต่ต้นเลยคนมีสามัญสำนึกมันต้องคิดอันวามันจะรู้เรื่องอะไรเขมรเขมรเนี่ยนะครับนะ
อืมอืม เออ แต่ก็มีคนมองบอกว่ามีผลประโยชน์ด้วยนะคะคนสนิทเขาลงทุนอยู่ใน
เข้าเข้ามาทำ อ่าก็ใช่
เอ่อ เอ่อ กัมพูชา
อันนี้อันนี้มี วันนั้นผมฟังอาจารย์ที่คณะเกษตรศาสตร์เนี่ยนะ
อืม
คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรของเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งซึ่งว่า อาจารย์คนนี้เป็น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 ผู้รู้ผู้รอบรู้ดีนะครับ
อืมอืม
เกี่ยวกับเกี่ยวกับพวกสแกมเมอร์พวก บ่อนการพนันใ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 นเขมรเนี่ยนะและอาจารย์คนนี้เป็นคนเปิดเผยในในในหน้าสื่อนะครับ
ค่ะ อืม อือฮึ
และในในโทรทัศน์ด้วย
อืม
รู้สึกช่องช่องนิวส์วันเนี่ย
ก็น่าน่าเป็นเหตุผลที่น่าสนใจนะคะ อืม
บอกบอกว่าเพราะมีตึก ใหญ่ที่สุดในพนมเปญเลยที่เป็นทั้งบ่อนการพนันเป็นทั้งโรงแรมเลยร้อยกว่าห้องนะครับ
อืม อือฮึ ใช่ ๆ
และเป็นทั้ง โรงภาพยนตร์นะครับและ
อืม
และทั้งหมดเนี่ยก็เป็นของคนจีน
อือฮึ
มาเลเซียเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ที่ที่มีความใกล้ชิดกับทางทางทาง
ฮุนเซน
ทางอันวานะครับนะและฮุนเซนนะครับ
อ๋ออานวาใช่แล้วก็เป็นท่อน้ำเลี้ยงให้ฮุนเซนด้วย
นะ ใช่เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเหตุผลอันหนึ่งทำไมอันวาจึงหาทางเพราะอันวาก็กลัวว่า
อืม
ถ้าปัญหากัมพูชากับไทยเกิดลามปามเนี่ยนะครับ
อือฮึ อือฮึ
ไม่ไม่ หาข้อยุติไม่ได้เนี่ย
อืม
มันก็อาจจะมีผลต่อต่อต่อผลประโยชน์ของอันวาใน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 เขมรเนี่ยนะครับเพราะงั้นผมผมเลยคิดว่า
ใช่ๆ อะฮะ
ถ้าไทยคิดผมก็ไม่รู้เหตุผลแต่ผมพอเดาได้ว่าเหตุผลในเมื่อเขา แต่งตั้งคุณทักษิณเป็นที่ปรึกษาแล้วเนี่ยนะครับนะ
อืม
และและท่าทีของ พรรครวมพึงเขาเรียกพรรคอะไรรวมใจไทยใช่ไหมครับของของของ
ภูภูมิภูมิใจไทยอะ ภูมิใจไทย
ภูมิใจครับภูมิใจไทยยังไม่ได้เป็นรัฐบาลตอนนั้นเพื่อไทยเป็นรัฐบาลใช่ไหมครับที่มีแฟนก่อนนะแล้วครับและตอนนี้ภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลแต่ผลประโยชน์ของภูมิใจไทย
ใช่ ใช่ๆ
กับเพื่อไทยในแง่ที่ส่วนเกี่ยวกับฮุนเซนเกี่ยวกับกัมพูกัมพูชาเกี่ยวกับ M เอ็ม โอ ยู สี่สี่ ใช่ไหมฮะที่เกี่ยวกับ
อือฮึ
เขตใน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 ทะเลเนี่ยนะครับนะอ่าวไทยเนี่ยนะครับอันนี้
อ่าวไทย อืม
สี่สี่นี่ทำโดยรัฐบาลของของของ ไทยรักไทยใช่ไหมครับนะครับ
อ่าอ่าฮะใช่ใช่ใช่
เพราะงั้นเพราะงั้นและตอนนั้นแล้วก็ผมก็เชื่อว่าตั้งแต่ ไทยรักไทยโดน รัฐประหารไปตั้งแต่ รัฐรัฐบาลของของของอะไรล่ะสามีของคุณคุณ เจต อะไรล่ะเป็นพี่สาวของคุณทักษิณเนี่ยนะครับนะฮะ
อ๋อน้องน้องสาวน้องสาวสามีเออเออเออนักกฎหมายอ่ะอ่า
คุณ น้องสาว อะไรที่เป็น ที่เป็นที่เป็นอดีตปลัดกระทรวง
ปลัดกระทรวงยุติธรรม
ยุติธรรมก็โดนยุบไปใช่ไหมครับ
สมชายสมชายอะไรนะ
สมชายและก่อนหน้านั้นก็ทัน สมัครก็ก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับแต่ก็
อ่า อ่าพวกเพื่อเพื่อไทยทั้งหมดเลยอืม
อ่าก็เดินยุบไปใช่ไหมครับใช่ไหมครับแล้วพอ
อ่าอ่า
ยิ่งลักษณ์มาก็โดนรัฐประหารไปใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
อ่าไม่ใช่ยิ่งลักษณ์อ่าใช่สิใช่ไหมใช่ยิ่งยิ่งลักษณ์
อืมยิ่งลักษณ์ค่ะยิ่งลักษณ์ถูกแล้ว
อ่าแต่ทั้งหมดเนี่ยแล้วเสร็จแล้ว ภูมิใจไทยเนี่ยอย่าลืมก็เนวิน
ก็เข้าไปร่วมกับรัฐบาลเพื่อไทย
ใช่ครับแล้วก็เนวินก็เป็นส่วนหนึ่งของอันนั้นด้วยใช่ไหมครับนะฮะ
อืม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 
แล้วเสร็จแต่เพราะงั้นผมมองดูว่าผลประโยชน์ของ
อืมอืม
รัฐบาลเพื่อไทยกับผลประโยชน์ของรัฐบาล
ที่แล้ว
ภูมิใจไทยเนี่ยนะครับนะครับ
ค่ะ มันมันโคกันอยู่
ก็เหมือนกัน ก็เหมือนกันเพราะภูมิใจไทยตอนนี้รัฐบาลก็ก็มีมันมีเงื่อนไขจะต้อง ต้องสานต่อผลประโยชน์ที่ที่เพื่อไทย
อือฮึ อือฮึ อ
ทำไว้นะครับนะก็อันนี้อันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจเลยว่าว่า
ื ม อือฮึ
ทั้งสองรัฐบาลนี้ไม่ได้แตกต่างกันในเรื่องของนโยบายต่อต่อปัญหากัมพูชานะครับนะฮะเพราะเพราะว่าถ้า
อืม
อนุทินขึ้นมาแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าว่าปัญหาของของเพื่อไทยคืออะไรอ่ะนะครับนะครับและรู้ก็รู้อยู่แล้วว่า
อือฮึ
คุณทำพูดยังไงอย่าอย่าข้างชาติอย่าอะไรต่างๆก็ก็รู้อยู่แล้วแต่ก็เขามาเขาก็เปลี่ยนคำแค่นั้นนะครับนะครับแต่แต่ว่าท่าทีต่อปัญหา
อืม อืม อืม
ไทยกับกัมพูชาไม่ใช่เรื่องเขตแดนแค่นั้นนะครับแต่ปัญหาในเรื่องของ
อือฮึ อืม สแกมเมอร์สแกมเมอร์สแกมเมอร์อืมอีกเรื่องหนึ่งอืมอืม
ตอนนี้พวกสแกมเมอร์พวกอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยนะครับนะครับ นะ มันมันมันก็ มันก็ฟ้องอยู่แล้วนะครับนะฮะว่าทำไมรัฐบาลไทยทั้งสองรัฐบาลนี้
อืม อืม
นะครับจึงมีท่าทีที่อดกลั้นอดทนนะครับ
ไม่เอาจริงกับเรื่องสแกมเมอร์เลยไม่จับใครมายึดทรัพย์อายัดทรัพย์ให้เห็นเห็นหน่อยสิอืม
ต่อ ใช่แต่จริงๆไอ้นั้นนะ ไอ้สแกมเมอร์เนี่ยสำหรับผมเนี่ยมันอย่างที่อาจารย์พูดเนี่ยถูกต้องแต่สำหรับผมเนี่ยที่ที่สำคัญและเร่งด่วนกว่า ควรจะ ตระหนักดีอยู่แล้วและทุกวันนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่าคนไทยคนไทยควรจะรู้แล้วบัดนี้เนี่ยว่า จากท่าทีของเพื่อไทยจากท่าทีของภูมิใจไทยเนี่ยนะครับและ นักการเมืองที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ค่ะ
นายทหารที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับที่มีผลประโยชน์ด้วยเนี่ยนะครับ
อือฮึ อืม
อันนี้ก็เป็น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 ที่ชัดเจนแล้วว่าว่าว่า
อืม
ทางฝ่าย ไทยเอง ควรที่จะ มีท่าทีนโยบาย ที่ชัดเจนแต่แต่ทุกวันนี้ท่าทีของนโยบายของทั้งสองรัฐบาลไทยเนี่ยเป็นท่าทีนโยบายเพื่ออะไรไม่ใช่เพื่อยุติปัญหานี้นะครับอาจารย์
ชัดเจน อืม อืมอืมคล้ายๆเลี้ยงไข่ค่ะเลี้ยงไข่
เพื่อ เพื่อเพื่อซื้อเวลาให้กับปัญหานี้นะครับ
อืมอืมอืม
ซื้อเวลาโดยโดยเชื่อเนี่ยเนี่ยอย่างเขาเนี่ย
อืม
อนุทินและรัฐบาลเนี่ยนะครับก็พยายามอยากจะยุบสภาเลย
อืม อืมหนีปัญหาไปเลยอืม
ภายในมกราอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วก็หวังว่าจะกลับกลับมามีเสียงมาก
อืม
อาจจะไม่ถึงกับอะไรนะครับที่ที่พรรคไทยและไทยชอบใช้แหละนะตอนทุกการเมืองชอบใช้ศัพท์อะไรนะที่ว่า ชื่อ เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยชนะชนะกินขาดเลยเนี่ยอะไรนะครับ
อ่าฮะโอเคเป็นนะว่าได้คะแนนเยอะว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่และอันเนี้ยถ้าตอนนั้นมาตามที่เขาหวังไว้นะนะครับ อันนี้ก็แน่นอนจะเห็นได้ว่า
อืม
ไอ้ ฮุนเซนก็คงจะบอกว่าอ้าวอย่างนั้น ที่ตกลงกันไว้ต้องดำเนินการนะนะครับ แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าปัญหาคือว่าก็คือที่ที่เห็นชัดก็คือ คนไทยไอ้สองรัฐบาลนี่รู้อยู่แล้วแต่คนไทยทั้งประเทศยังไม่รู้นะครับว่าผู้กำหนดนโยบายต่างประเทศของไทยต่อปัญหากัมพูชาต่อระบอบฮุนเซนนี่คือใครคือฮุนเซน
โอเคชัดมากค่ะท่านทูตหมดเวลาแล้วค่ะตกลงก็
ครับ
ไม่น่าไว้วางใจเพราะว่ารัฐบาลก็อยู่ด้วยกันสองรัฐบาลโอเควันนี้ขอบพระคุณค่ะท่านทูตค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับครับ
ส
ค่ะ
ยินดีครับครับครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ สักครู่เดียวค่ะ
ท่านท่าน
ที พี ไอ Green Alkaline Wash น้ำยาล้างผักและผลไม้ ที่ช่วยชำระล้างสิ่งสกปรกและสิ่งปนเปื้อนให้หลุดลอกอย่างง่ายดาย